อย่าคิดว่าทำดีไม่ได้ดี สมเด็จพระสังฆราชเจ้าสอนเรื่องกรรม เมื่อชีวิตเจอวิกฤตทั้งที่ทำดีมาตลอด ใครที่กำลังน้อยใจโชคชะตา ทำดีแทบตาย ทำไมได้แต่เรื่องร้ายๆ ขอน้อมนำพระคติธรรมคำสอนในสมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณสังวร มาเตือนสติให้เราเข้าใจเรื่องกฎแห่งกรรมอย่างถูกต้อง ท่านสอนว่า อย่าไปหลงคิดว่าทำดีแล้วไม่ได้ดี ที่ชีวิตเรายังเดือดร้อนแสนสาหัส ทั้งที่ทำดีอยู่ นั่นเป็นเพราะผลของกรรมไม่ดีในอดีต มันตามมาส่งผลทันเวลาพอดี ส่วนกรรมดีที่กำลังทำอยู่ตอนนี้ มันยังแรงไม่พอ หรือต้องรอเวลาให้ผล ดังนั้นจงอดทนและเพียรทำดีต่อไป อย่าเพิ่งท้อถอยค่ะ ใครที่เชื่อมั่นในการทำความดี พิมพ์สาธุ เพื่อเติมพลังใจให้ตัวเองกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ ให้กับทุกท่านนะคะ BrighterDay พลังใจดีๆ ที่ส่งถึงคุณทุกวัน